สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม My Friendly Neighborhood ก็ต่อจาก part หนึ่ง เราก็มาอยู่จุดนี้แล้ว เราขี่เรือมาจากตรงนี้แล้ว ไงต่อ เข้าประตูเลยดีกว่าล็อก มันเปิดได้ แล้วให้มันไปไหนเอ้า ให้เราไปไหน อ๋อ ไอมันต่อจากทางที่ผมมา โอเค มันเหมือนจะเป็นทางลัด เราก็ไปย้อนทางเดิมแล้วกัน ก็เราต่อมาจากตรงนี้เรามาถึงตรงนี้แล้ว แล้วเราต้องไป ทางนู้นมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจ เหมือนจะไม่ไม่มี อ๋อมี มีทาง โอเค เปิดประตูตรงนี้กันเลยดีกว่า มันจะสุดที่ตรงไหน ผมก็ยังไม่ได้แน่ใจ โอ้ย โอ้ยไอ้ไอ้ อ๋อ ลูกหมดเหรอ เดี๋ยว เออ ลูกผมหมดเหรอ เดี๋ยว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  จริงดิ โอ้โอ้แดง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  แดงแดง โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นครับพี่ ลูกผมหมด ไม่มีหมึก เอ้ยไม่มีที่พิมพ์ แล้วไอ้นี่อะไรปะเนี่ย เดี๋ยวผมขอฮิวก่อน เออเดี๋ยว ปืนผมหายอ่ะกดไม่ได้อ๋อกดได้แล้ว ก็งงว่ากดไม่ได้ แล้วอะไรกันเนี่ย อุ้ย โอ้ล็อก โอเคผมไม่ยุ่งแล้ว ขอเก็บลูกกระสุนก็พอ โอเคขอไปยิงข้างนอกก่อน นี่เนี่ย ยิงหัวน่าจะแรงกว่านะ เออเออตายหนึ่ง ตายสอง เฮ้ยตายสองแล้ว น้ำหมุนมันจะมีตัวข้างในอยู่ นี่ไงยิงยิง ยิงยิงโอเค เทปหมดแล้ว เทปผมหมดแล้วแล้วตรงนี้ มีอะไรเปล่า โอ้โหลูกกระสุนผม หมดเกลี้ยงแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย <laughs> demo ที่ยาวยาวจัดๆโอ้โหถึงจุดตรงนี้เหรอ โอเคห้าบาท ห้าบาทมันก็ เนี่ย เนี่ยอ๋อ นี่คือ save อันนี้มันคือเลือด โอเค เราไปกันต่อเลย Exit เหรอ เออเราเปิดตรงนี้ แล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โห jump scare กูไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย แต่มันเปิดไม่ได้อ๋อ
Strange kind of breaker box.
เออมันต้องการอะไรอ่ะ โอ้มีกระดาษโน้ต อ้าว มีกุญแจ อ้าว ผมไม่ได้อ่าน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอดูก่อน แฟรงค์อันนี้คือจดหมายของ เอ้ย ไม่ใช่จดหมาย มันเป็นกระดาษทิ้งของแฟรงค์ ก็คือเลดูน่าสนใจท่อน้ำทิ้งช่วงหลังๆนี้ ฉันเลยซ่อนฟิวส์ของประตูไว้ในห้องล็อกเกอร์ รอบๆห้องใต้ดิน ในห้องโถงนี้มีห้องหนึ่ง ห้องเก็บหุ่น ห้องล็อกเกอร์ และแฮงเอาเครื่องตอกบัตรไปซ่อนหรือไงไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะ มันเหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งห้องโถง ก็มันมีหุ่นด้วย โอเค ที่แปลคร่าวๆนะ ถ้าแปลผิดขออภัยด้วย ผมว่าลุกมาแล้ว ทีนี้ ไม่รู้กว่าสวัสดีครับหนู โอเค เราต้องย้อนกลับทางเดิมเหรอ จริงดิ เอ้า โอ้ย จริงดิครับ โอ้ย มันจะลุกตอนไหนเนี่ย แต่มันมีคำใบ้ก็คือใส่ตรงนี้อ่ะฮะ ใช่ปะเดี๋ยว ดู อ๋อ นี่นี่นี่โอเค ใส่อันนี้ อือฮึ ใส่แล้ว เนี่ย กูเดินรอบสองมัน ไม่ว่ะ โอเค ห้องหัวใจงั้นหรือ ส่วนทางกลับ รีโหลด โอเค กลับห้องเดิม แล้วทำไม โอ้ย แล้วทำไมมันเปลืองกระสุนมากเลยตอนนี้ มันอยู่กันเยอะมากอ่ะ โอ้ย ทางนี้ก็ทางตัน อี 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 กลับไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยลูกกระสุนเหลือสามนัด เสียงอะไรวะ เอ้ โอ้ยเหลียวห้องหัวใจ โอ้ทรมานจังเลยครับ แน่ใจว่าห้องหัวใจมันอยู่ตรงไหน ผมขอเช็คข้างบน เพื่อ เพื่อมันจะไม่มีของแล้ว ของไม่มีแล้วผมขอ save หนึ่งทีเพื่ออุ่นใจมันไม่ใช่ save มันเป็นโทเทนเอ่อ normal โอเค อันนี้ save save แป๊บ เล่นไปสี่สี่สิบแปดนาที เอ้ย นี่ไง โอเค เจอหนึ่งแล้ว เป็น เป็นเหมือนรูปไพ่ เราก็ไปตามหาอีกสองชิ้น อารมณ์ดีเนาะตัวนี้ เอ่อ อันนี้มันยังล็อกอยู่เลย ยังไปไม่ได้
Sleeping can be the best part of your day.
Hey, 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 A, B, C, D. Oh, oh, who are you?
โอ
So are you?
้ย
Are you? <laughs>
กูจะดูว่าห้องนี้ โอ้ย jump scare กู นี่ไงมี โอเค เหลืออีกอันเดียวใช่เปล่า คิดไม่ออก น่าจะเหลืออันเดียวนะ ที่ผม ผมไม่นี่มา ขอกินขนม ละกัน งับ อ๋อ กินขนมวิ่งเร็ว โอเค
What? Learn the alphabet?
โอเค
The alphabet.
วิ่งไปเลยด่วนๆ โอเค ไปอีกห้องนึง อ๋อ ห้องนี้ เออ จริงด้วยห้องนี้ โอเค ครบแล้ว โอ้ย ลืมได้ไงวะ
My numbers when
โอเค อ้าวเหี้ย ใส่มั่วเลย เดี๋ยวใจเย็น เอิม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  โอ้โห เดี๋ยวนะ ใจเย็นครับพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจว่าผิด แต่ผมมั่วหรือเปล่า เดี๋ยว เอ้า ถูกแล้วเหรอ
The mail, the mail comes every day. I look out the window waiting for the moment it appears. And then, welcome, welcome, welcome.
เวลคัมหาอะไร ลูกหมดอ๋อ
Are you a friend? Aren't we friends yet? I love to sing.
โอ้ย กูเปิดประตูหนีเลย ออฟ เออ มีลูกกระสุนไหมครับ ลูกผมหมดอะ
The mail, the mail comes every day.
อ๋อมีนี่เดี๋ยว
Window waiting for the moment it.
ขอ
Welcome, welcome, welcome to to our our.
ผมไม่เสี่ยงแล้วว่าแม่งมีของอะไร ตอนนี้ลูกก็หมดเกลี้ยง เผื่อว่าเจอบอสที่หายเลยเนี่ย โอเค มันพาเราไปไหนต่อเนี่ย เอ่ม เออโอ้ยไม่มีของเลยเหรอ อ๋อ ตรงนี้ โอเค เราต้องไปทางนู้น ของผมหมดหมดเกลี้ยงแล้ว อ่า อันนี้ผมยิงเรียบร้อย เปิดล็อกเลยทีนี้ ปิดประตู ปิดประตูไม่ได้ มีเทป มีเทป เก็บเทปแล้ว โอเค ห้องนี้ โอ้ ไม่มีของอะไรเลยเหรอ โอ้ เราขึ้นลิฟต์แล้ว เอ่ม ฮะ โอเค จบแล้ว ยิงนี่ อันนี้จบแล้ว เอาเอา ก็คือ โอ้โห แม่งหลอน แล้วลูกกระสุนหมด เป็นเกมที่ มันเหมือนกลิ่น Resident Evil เจ็ด เจ็ด กับ แปด เหมือนแบบ เกมแนว แนวเกือบแนวเดียวกัน แต่เป็นเกมแบบตุ๊กตา ที่ ยิงแล้วไม่ตาย เราต้องเอาเทปมา มาพันมัน อันนี้เป็นเกม demo เกมจริงผมน่าจะซื้อ เกมจริงผมน่าจะซื้อเล่น แต่ผมจะแปลไม่รู้เรื่อง ขออภัยด้วย โอเค ผมจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย คลิปหน้าก็เกมผี <laughs> จบ